สวัสดีค่ะเพื่อนๆจ๋าวันนี้หวานมาขอบคุณแม่แก้วดอกบานไม่รู้โรยขอบคุณน้องไอย่าค่ะ น้องไอย่าฝากตังมาสนับสนุนช่องแม่หวานกินง่ายค่ะ 3,000 บาทค่ะ ขอบคุณแม่แก้วนะคะที่เป็นสะพานบุญให้ค่ะน้องเขาฝากผ่านแม่แก้วมานะคะเพื่อนๆที่จริงเขาบอกตั้งหลายวันแล้วค่ะแต่ว่า แม่แก้วเขาก็โอนมาตั้งวันก่อนค่ะหวานเพิ่งไปดูตังเมื่อเช้าเนี่ยค่ะก็เลยกดออกมาค่ะมาไปส่งลูกก็ไปกดตังมาแล้วก็มาแล้วก็ไปวัดก่อนค่ะกลับมาค่อยมานี่แหละค่ะมารีวิวขอบคุณแม่แก้วแล้วก็น้องไอย่าค่ะ ขอบคุณมากๆจ้าขอให้มีแต่ความสุขความเจริญนะคะไปไหนมาไหนขอให้พบเจอแต่สิ่งดีๆตลอดไปนะคะ ขอบคุณจากใจเลยค่ะมันไม่ใช่เล็กๆน้อยๆนะคะสำหรับแม่หวานน่ะมันมีค่ามากค่ะ เดี๋ยวก็ขอบคุณแล้วเดี๋ยวหวานจะทำ หมักปลาสลิดนะคะพ่อลุงไปหาปลาสลิดมา ได้วันละเล็กละน้อยค่ะหวานเอา รวมๆไว้ค่ะ นี่ค่ะ เนี่ยค่ะเพื่อนๆ พ่อลุงเขาไปหามาจ้ะนานแล้วจ้ะ เจ็บเล็กเจ็บน้อยไว้ค่ะนี่สูตรหวานเองนะคะเพื่อนๆไม่สงวนลิขสิทธิ์นะคะใครทำตามก็ได้นะจ๊ะแช่ข้าวเหนียวแล้วค่ะจะหมักปลาสลิดจ้าหมักปลาสลิดไว้นึ่งข้าวเหนียวแล้วก็ไว้ทอดกินกับ หมักปลาสลิดไว้ทอดจ้า กินกับนึ่งข้าวเหนียวจ้ามันจะใส่เกลือค่ะเพื่อนๆเนี่ยค่ะ ไม่ได้เยอะนะคะเพื่อนๆ แล้วก็ ผงจีรสค่ะเพื่อนๆ เนี่ยค่ะ นี่ผงจีรสนะคะเยอะเติบอยู่ เนี่ยค่ะ <laughs> แล้วก็รสดีนะคะเพื่อนๆ นี่ค่ะ รสดี ใส่อย่างละเล็กละน้อยค่ะ นะคะ หมักไว้สักครึ่งชั่วโมงค่ะหวานก็จะทอดค่ะทอดกินกับข้าวเหนียวจ้า เมื่อเช้าไปวัดมาก็เลยได้ใส่ชุดนี้ค่ะ นี่ค่ะแช่ข้าวเหนียวไว้แล้วจ้า มันคงต้องทำอย่างนี้นะคะเพื่อนๆลืมเอาถุงมือลงมา อันนี้ทุเรียนก็ซื้อไว้ตั้ง2 ลูกจ้า2 ลูกซื้อไว้ตั้งวันก่อนค่ะกินยังไม่หมดจ้า กินน้อยจ้ากลัวไม่สบายจ้าต้องเอานี่เอาถุงเนี่ยค่ะหวานทำแค่นี้ละค่ะเพื่อนๆเนี่ย ทำแค่นี้แหละ เนี่ยค่ะมันมีไข่ด้วยนะคะเพื่อนๆ เอ๊ะรู้สึกจะเกะกะเนาะขออนุญาต <laughs> ขออนุญาตนะคะเพื่อนๆเนี่ยค่ะเพื่อนๆหมักทิ้งไว้นี่มีไข่ก็มีจ้าเห็นไหมคะ ไข่ออกมาเลย หาไว้จ้าหาไว้ทีละเล็กละน้อยจ้า หอยขมมันก็ไปหาจับมาจ้าจับมาจากชายน้ำจ้าเพื่อนๆเห็นไหมคะ เนี่ยค่ะสูตรหวานทำง่ายๆจ้ะไม่ได้ยุ่งยากเลยทำง่ายๆก็อร่อยนะคะ ทำง่ายๆก็อร่อยนะคะเพื่อนๆ เห็นไหมคะนะคะ มีไข่หามาก็ บางทีได้ 4-5 ตัว 2-3 ตัวเนี่ยมันทำนะคะทำเก็บใส่ตู้เย็นไว้ค่ะ นะคะ มีไข่ เห็นไหมคะ ใส่รสดีเกลือแล้วก็ผงชูรสนิดๆนะคะเนี่ยค่ะ หมักทิ้งไว้สักครึ่งชั่วโมงก็จะทอดกินกับนึ่งข้าวเหนียวจ้า เมื่อเช้านี้ทอด ปลาแรดแล้วก็ทอดปลานิลจ้า แล้วก็ต้มไข่ค่ะไปวัดจ้า ไปวัดมานะคะค่อยมาทำค่อยมาขอบคุณ จ้า บ้านติดวัดไปได้สะดวกสบายจ้าเพื่อนๆไปตอนไหนก็ได้จ้า มันอยู่ใกล้ๆนี้เองติดอันนี้เองติด ข้างรั้วนี่เองค่ะเนี่ยค่ะเพื่อนๆหวานมากแค่นี้นะคะเพื่อนๆเนี่ย เนี่ยเห็นไหมคะ เนี่ยกำอยู่แค่นี้แหละค่ะเพื่อนๆแม่เห็นไข่ไหมเพื่อนๆเห็นไข่ปลาสลิดไหมคะนะคะ เพื่อนๆเห็นไข่ปลาสลิดไหมจ๊ะ <laughs> มีไหมตัวนี้ตัวไม่มีก็เยอะค่ะ ตัวนี้ก็ไม่มีค่ะ เนี่ย ซื้อก็ไม่แพงนะคะแต่ว่าไปลงอีโง่จ้ะ ไปลงอีโง่ ปลาขยงก็ได้ค่ะเพื่อนๆ ปลาขยงปลากดกุ้งก็ได้จ้ะเพื่อนๆนะกุ้งได้ตัวหนึ่ง กุ้งคือกินแล้วค่ะมันได้หลายๆอย่างอะค่ะมันไม่ได้อย่างแต่ปลาสลิดนะคะ นี่มันอยู่ไข่ตัวไหนเนี่ยมันหลงไข่แล้วค่ะเพื่อนๆนี่ค่ะ มันหลงไข่ <laughs> นี่ค่ะ เพื่อนๆหมักยังไงนะคะคอมเมนต์บอกหวานด้วยนะคะแล้วก็ ถ้าเห็นน้องยาย่าไปนะคะคือหวานเองจ้าหวานจะไป เอาน้องยาย่าไปขอบคุณนะคะไปให้กำลังใจเพื่อนๆจ้าเพื่อนๆจ้า2-3 วันนะก็เจอหวานแน่นอนจ้า หวานจะขอบคุณก่อนแล้วหวานจะตามไปดูคลิปให้ 2-3 วันหวานจะตามไปดูคลิปให้นะคะ เอาไว้ล้าง เอาไว้ทิ้ง หวานจะกลับไปดูคลิปให้เพื่อนๆค่ะ เพื่อนๆจ๋า หวานก็ขอบคุณทุกเลิฟทุกไลค์ทุกกำลังใจนะคะ จะไปช้าหน่อยค่ะ แต่ว่าไปค่ะ ไปหาเพื่อนๆทุกท่านนั่นแหละค่ะ สังเกตนะคะ หวานจะไปทุกบ้านจ้ะ ใครมาหวานไปเลยค่ะ แต่ขอเวลาสัก 2-3 วันนะจ๊ะเพื่อนๆ ทำตามสเต็ปสักนิดนะคะเพื่อนๆจ๋า <laughs> ทำตามสเต็ปสักนิดนะคะเพื่อนๆ หวานจะลองสักเดือน นะคะเพื่อนๆ เห็นไหมคะ <laughs> เห็นไหมคะเพื่อนๆ โอ้ย แมงวัน เนี่ยค่ะ หวานก็จะอยู่ง่ายๆอย่างนี้แหละค่ะ อยู่ง่ายๆ อยู่ง่ายๆ สบายๆจ้า ใครมาก็ขอบคุณ ใครไม่มาก็ขอบคุณเหมือนเดิมจ้า ขอบคุณทุกท่านนะคะ ขอบคุณทุกเลิฟทุกไลค์ทุกกำลังใจค่ะ ขอบคุณมากมายนะคะ ที่เข้ามาทักทายพูดคุยจ้าเนี่ย อย่างตัวเนี้ยเนี่ยไข่แน่นๆเลยค่ะเพื่อนๆ เนี่ยเพราะลุงได้มาทีละ 2-3 ตัวเนี่ยหวานไม่ทิ้งนะคะ หวานไม่ทิ้งเลยจ้า นี่ไง น่าจะเป็นหลายตัวอยู่จ้ะนี่ โอ้ ทำไม่สะอาดหวานเนี่ย แต่ว่าล้างหลายน้ำอยู่นะ ไปจิ้มเอาไข่มันออกมานะมันก็เลยเป็นแบบนี้ค่ะ <laughs> มันเป็นแบบนี้ค่ะเพื่อนๆ อันทำไม่ค่อยเป็นละจ้ะ เนี่ย อันก็มาขังไว้ หอยมันก็ไปเก็บมานะคะเพื่อนๆ ไม่ได้โกหกนะคะ หอยขมเนี่ย เดี๋ยววันเอามาให้ดู โอ้ย เดี๋ยวจะหาว่า โอ้ย พูดไปเรื่อยเปื่อยนะ ไม่ใช่ค่ะ เดี๋ยววันเอามาให้ดูนะ หวานกลัวแมงวันมาจับค่ะเพื่อนๆ เห็นไหมคะ อันนี้หมักเสร็จแล้วนะคะ เนี่ยค่ะเพื่อนๆเห็นไหมคะ เนี่ยค่ะหอย โอ้ย <laughs> น้ำไป เนี่ยค่ะ เห็นไหมคะเพื่อนๆ นะ ไปเก็บหอยมาจ้ะ เยอะจ้ะ หวานไปดึงทางมะพร้าวขึ้นมาน่ะ โอ้ย น้ำไหลจ้ะเพื่อนๆ ขอโทษขออภัยนะคะ ขอโทษขออภัยจ้ะ ขออนุญาตลาคลิปแล้วค่ะเพื่อนๆจ้า โอ้ย อยู่ตามประสานี่แหละจ้า อย่าถือสาหวานนะคะเพื่อนๆ ขอบคุณทุกเลิฟทุกไลค์ทุกกำลังใจนะคะเพื่อนๆจ๋า สวัสดีค่ะ